มาลุ้นกันครับว่าวันอาทิตย์นี้จะได้ขาไก่ไหม ได้ขาไก่ไหม ได้ไหมเอ้า
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
อ่ะวันอาทิตย์นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีทั้งสองวันที่ให้เอากล่องบอสนะครับ ที่กลางพรนะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเก็บกันนะครับมีให้เก็บอยู่ด้วยกันสามกล่องนะครับหลังจากรับ quest บางคนไม่รู้นะครับประมาณว่าไปคุยเสร็จแล้วแล้วก็ไม่ได้มาหากล่องเก็บนะครับกล่องแรกที่เราเก็บนะครับอันนี้เป็นกล่องสีม่วงนะครับพอเก็บไปปั๊บนะครับเราก็จะแปลงร่างเป็นตัวแมวนะครับ หลังจากนั้นให้หากล่องไม้ครับ อืม มันก็จะได้นี้มานะ shard สีเหลืองนะครับแล้วก็กล่องสีน้ำเงินเป็นกล่องสุดท้ายมันก็จะทำการ warp ให้เราไปตี monster ตามที่มันบอกนะครับอย่างอันนี้เนี่ยมันบอกว่าให้ไปตีโปริงหนึ่งตัวนะครับเราก็ไปหาโปริงกันเพื่อทำการตีมันนั่นเองนะครับ เนี่ยหาโปริงใน map เอ่อพอนเทล่าเซานะครับ แล้วแต่นะบางวันก็เป็นล็อกเกอร์นะฮะ เออเนี่ยพอตีแล้วนะครับถ้าตีตัวถูกมันจะได้นี่นะครับนี่ shard สีเหลืองนะครับพอครบสาม shard หลังจากนั้นเราก็ไปส่ง quest ได้เลย อ่ะลองมาส่ง quest นะครับมันก็จะให้เป็น เอ่อกล่อง เอ็ม วี พี หนึ่งอันแล้วก็กล่อง สีชมพูธรรมดาอีกหนึ่งอันนะครับ อ่ะลองมาเปิดดูว่าได้อะไรถ้าดีสุดคือได้ flare นะครับ ได้ flare ที่เป็นแบบว่าเสื้อ หมวกอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าดวงดีแล้วแต่ถ้าเกิด ดวงจูก็ได้แค่โมลาคอยนะครับดวงจูอีกก็ได้ rune หนักกว่าเก่าอีกนะครับเออแล้วก็กิจต่อไปนะครับอันนี้ก็คือบางคนถามว่าคุ้มไหมไอ้กิจตั๋วทองเนี่ยนะฮะ ถ้าแนะนำก็คือถ้าใคร flare ไม่ครบแลกไปเลยครับเก้าเก้าเก้านะฮะแล้วเอามาแลกพวก flare ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครยังไม่มีสัตว์ขี่บางตัวนะฮะก็เอาไปแลกสัตว์ขี่ได้ โดยมันจะมีให้ซื้อเพื่อนๆเนี่ย เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี นะครับได้เอ่อหกสิบแปดตั๋วทองนะฮะแล้วก็แมวยี่สิบแปดแมว แล้วก็อีกอันนึงนะฮะ เอ่อสิบเก้าเหรียญนะครับได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตั๋วทอง นะฮะแล้วก็สี่สิบเก้าเหรียญได้เป็นสามร้อยยี่สิบแปดตั๋วทองนะครับถ้าคิดว่าจะเอาสัตว์ขี่ต้องซื้ออันนี้นะฮะ กับไอ้เก้าเก้าเก้าอันนะครับชุด flare ก็เลือกเอาตามที่เพื่อนๆไม่มีนะครับ ก็มองว่าคุ้มนะปกติชุด flare เรากดเยอะนะครับอันนี้เหมือนกับประมาณว่ากดการันตีสิบทีอ่ะ นะฮะได้ชุด flare ส่วนสัตว์ขี่อ่ะตัวที่คุ้มที่สุดก็คงเป็น ตัวม้าน้ำนะครับเอาไว้กดฟังเพลงได้ แก้ขัดแทนก่อนฟ้าไปก่อนแต่ถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งที่คุ้มก็คือซื้อหนึ่งแถมถึงสองนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เวลาที่เราซื้อไปหนึ่งเนี่ยไอตัวหมาป่าสีดำเนี่ยมันจะทำการผ่าน quest อีกหนึ่งนะครับได้เป็นไดโนเสาร์สีเขียวหรือว่าเอ่อตัวทีเล็กนะฮะ อ่ะอันต่อไปที่รู้สึกว่ามันคุ้มนะครับที่ซันใช้บ่อยๆนะอันเนี้ยคุ้มครับเพราะทุกคนต้องมีตัวเหลืองเพื่อเอ่อสุ่มในตู้ให้ครบนะครับอันนี้ก็คุ้มนะครับ memory จำเป็นมากๆเลยนะครับ เหมือนกับถูกกว่าสามเท่านะครับอันนี้ก็ถูกกว่าสามเท่านะครับ สำหรับเอ่อ skill สืบทอดนะครับ เนี่ยอันเก่ามันก็ประมาณกล่องละสามสิบอันนี้กล่องละสิบเองนะครับ ต่อไปครับเราก็จะมีตีมังกรสีดำแล้วนะครับเป็น patch ใหม่แล้วนะฮะตั้งแต่บ่ายสองจนถึงเที่ยงคืน นะครับเวลามาตีก็มาที่ map ตรงนี้นะครับเนี่ย อืมแต่ว่าเวลาที่มา map แล้วเนี่ยถ้ามาก่อนเวลานะครับมันจะไม่เข้า warp ให้เราออกมาตรงนี้ก่อนนะครับเออออกมาจาก map ก่อน แล้วก็เข้าไปใหม่นะฮะ อืมเห็นนะ <laughs> ทุกคนแบบว่ามารอกันนะฮะแล้วมันไม่เข้า warp เราต้องออกมาก่อนนะครับเราถึงจะเข้าได้ พอเข้า warp มาเสร็จปั๊บนะครับเราก็ตีมังกรดำเนี่ยแหละ ถามว่าทำไมต้องตีมังกรดำทำไมไม่ตีมังกรแดงมังกรเขียวอันเก่าล่ะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การ drop สูงกว่าครับ drop อะไรก็ไอ้ drop ขาไก่ที่เราหากันอยู่นะฮะซึ่งไอ้มังกรดำเนี่ยมันมีโอกาส drop ขาไก่นะครับสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน เออ ฉันก็มองว่า เราก็ไม่ได้กากอ่อนอะไรขนาดนั้นนะครับสีแดงก็คงไม่มีใครไปตีแล้วมันก็ลุมได้ไงเพื่อนๆไม่ว่าจะมาเป็นตี้อะไรครับมาเดี่ยวฉันว่ายังไงกรดำเราก็ไหวนะครับเล่นมาตั้งเจ็ดปีขนาดนี้แล้วนะ อืมเนี่ยไม่ยากนะครับฉันไม่ตายสักตัวแล้วพอมันปลดมานะครับได้กล่องอะไรบ้างนะฮะถ้าใครได้ เอ็ม วี พี ก็จะได้กล่องแปลกๆที่มัน drop การ์ด drop อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะ drop ขาไก่จากกล่องม่วงนะครับดูกัน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม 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 ได้ไหมได้นะครับโอ้ยลุ้นแทบใจหายนะครับขาไก่มาอันสุดท้ายนะครับ และในที่สุดเราก็ได้ขาไก่ครบแล้วนะครับขาไก่หาจากไหนได้อีก อาจจะตี ไอ้ดราก้อนโบนก็ได้นะครับ อืมไอ้ตรงที่มันตีให้ครบ สามพัน ทุกวันนะครับตีจากดราก้อนโบนก็ drop หรือว่าถ้าเกิดใครเอาโล่ดำนะฮะอันเนี้ย นะฮะไปแลกก็ได้ นะครับมันก็จะมีให้ใช้โล่ดำห้าร้อยนะครับแลกขาไก่ได้เช่นกัน พอครบแล้วนะครับสี่อันขาไก่ใช่ไหมมันก็จะทำการรวมเป็นอันเล็ก นะครับเป็น Dragon Spin Deed นะฮะ เห็นนะ เราก็จะเอาอันนี้แหละ Dragon Spin Deed นะครับไปทำการปลดลูกไฟ และตอนนี้ซันก็ถือว่ามาตรฐานและควรมีลูกไฟเก้าลูกเพราะเราจะสามารถยัดได้สอง skill นะฮะ เออ อยาก skill อันแรงๆอ่ะอันนึงจากเจ็ดถ้าเกิดเราอัพเต็มสิบใช่ป่ะมันจะเหลือหกนะฮะ อืม เนี่ยใช้ Dragon Spin Disc ในการปลดนะครับ แล้วก็ไอ้พวก skill รองนะครับ ที่ใช้สี่เนี่ยพอซันอัพสิบมันก็จะใช้เพียงแค่สามนะครับ ฉะนั้น basic เลยหกบวกสามเท่ากับเก้านะครับทุกคนต้องมีปลดอย่างน้อยเก้าลูกไฟถึงจะตาม patch คนอื่นทันนะครับ อืม เนี่ย ซันยังเจ็ดอยู่นะครับถ้าอัพเต็มสิบมันจะเหลือหกนะครับก็สามารถใส่ได้พอดี เนี่ยเพราะซันว่างหกช่องแต่ตอนนี้มีเจ็ดนะครับต้องไปอัพ skill ให้เต็มสิบก่อนนะแล้วก็อีกกล่องนึงครับที่อยากจะแนะนำเพราะว่าอีกสิบห้า ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับกับไอเม็ดม่วงนะฮะ ตอนนี้ก็คาดว่ามันประมาณแปดร้อยกว่าใช่ไหมพอไอ้กล่องนี้หมดไปหลังจากสิบห้าชั่วโมงนะครับซันคิดว่าน่าจะเกือบเกือบเก้าร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะเอาไปขายนะแต่เกิดเอาไปใช้เองอะซันว่าคุ้มนะครับถ้าใครจะซื้อเองก็รีบซื้อตอนนี้เลยนะครับเพราะว่ามันจะราคาขึ้นแล้วนะฮะ เห็นว่ามันไม่ลดนะฮะแต่ว่ามีคนจ้องรอราคามันต่ำสุดอยู่นะครับมันอาจจะหายไปในตลาดแบบว่า สามสิบสี่สิบ เมตรได้เลยนะครับ อืม คุ้มสุดคือซื้อแค่ห้าสิบเท่านั้นนะฮะซื้อกว่านี้ไม่คุ้มแล้วเดี๋ยวจะเสียใจเหมือนซันนะครับอืมฉะนั้นซื้อห้าสิบพออย่างน้อยก็การันตีได้หนึ่งเม็ดนะครับ เออสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็ไปตัดสินใจดูอีกสิบห้าชั่วโมงสุดท้ายนะฮะ หรือเกิดคุ้มอีกทีก็ต้องแลกสัตว์ขี่แล้วเพื่อนๆสองร้อยหกสิบแปดกล่องถือว่าคุ้มที่สองนะครับแต่เกิดคิดว่าเราทุนน้อยห้าสิบเม็ดพอนะครับยังไงก็อยากเติมฝากร้าน Pay to Win ด้วยนะครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ